君の虜に
เธอจะไปเรียนต่อที่ไหนกันหรอ
เราจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนพังงูพิทยาคม
ทำไมถึงไปเรียนต่อที่โรงเรียนพังงูพิทยาคมหรอ
เพราะเป็นโรงเรียนที่มีห้องเรียนที่ทันสมัยมีภูมิทัศน์ที่สวยงามอีกด้วยนะ
ที่สำคัญยังมีชุดนักเรียนฟรี อุปกรณ์การเรียนฟรี รถรับส่งฟรี และยังใกล้บ้านอีกด้วยนะ
วันนั้นครูที่โรงเรียนพังงูพิทยาคมมาแนะแนวโรงเรียนเราด้วย น่าเรียนมากๆเลย เราไปเรียนด้วยดีกว่า
影が揺れる街角。
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่
โรงเรียนพังงูพิทยาคม เปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 ระดับชั้นม.1 จำนวน 120 คน ระดับชั้นม.4 จำนวน 100 คน สามารถสมัครเรียนได้ที่โรงเรียนพังงูพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี โทร 042 219 645 สวัสดิการที่นักเรียนจะได้รับ ชุดนักเรียนฟรี ชุดพละศึกษาฟรี อาหารกลางวันฟรี รถรับส่งนักเรียนฟรี กระเป๋านักเรียนฟรี อุปกรณ์การเรียนฟรี โรงเรียนน่าอยู่ ภูมิทัศน์น่าเรียน โรงเรียนดีใกล้บ้าน จัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานสากล ห้องเรียนพิเศษต่างๆ มากมาย อาทิเช่น ห้องสมุดมีชีวิต ห้องสเต็มศึกษา ห้องติวเตอร์ ห้องเรียนอาเซียน และอื่นๆ อีกมากมาย ส่งเสริมนักเรียนเพื่อการเรียนรู้ในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นดนตรี กีฬา อาชีพ ภาษาต่างประเทศ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้นักเรียนสามารถแสดงศักยภาพของตนเองในทุกๆ ด้าน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย อย่าลืมมาสมัครเรียนที่โรงเรียนพังงูพิทยาคมกันเยอะๆนะครับ
ตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนดกระชอน ผู้ปล่อยลมหนองประจักษ์ชาวอุดรที่รักชอบไปพักผ่อน ของกินของฝากมากมายไม่สามารถบรรยายให้จบ